สวัสดีครับผม Best Channel ผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปพิเศษนะผมที่ว่าผมจะมาต่อจาก part ที่แล้วนะผมที่ว่าเป็นคลิปยิงสองกิโลนะครับแต่ว่า part นี้จะมาสอนให้ด้วยนะครับว่าต้องคำนวณอะไรบ้างนะครับต้องใช้อะไรบ้างนะโอเคสำหรับตัวอย่างในคลิปนี้นะครับผมจะใช้เป็น บี เอ็ม พี สาม นะเพราะว่าสำหรับใครที่มือใหม่นะครับผมแนะนำให้เล่นคันนี้นะผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะง่ายที่สุดแล้วนะครับด้วยความที่ว่าตัวมันอะปืนหนึ่งร้อยมิลของมันอะโหลดแค่สี่วินะครับแล้วก็บวกกับว่าความเร็วลูกมันต่ำเหมาะที่จะเอามายิงไกลสุดๆไปเลยนะครับคันนี้ทำให้แบบมือใหม่ที่กำลังฝึกยิงเนี่ยผมแนะนำให้เป็นคันนี้นะครับโอเคเรามาดูกันนะครับผมว่าเราต้องรู้อะไรกันบ้างนะครับเริ่มแรกนะครับผม เราก็ต้องเปลี่ยนปืนนะครับผมปกติอะตอนเราเริ่มเกมมันจะเป็นปืนกลให้นะครับนะ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนปืนนะครับผม ปุ๊บอ่าเป้าก็จะหายเป็นของปืนหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับผม สับลำกล้องของมันซะให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการสับนะผมผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะหมุดไปให้นะกันนะครับที่มุมบนขวานะผมไปตามดูได้สิ่งต่อไปนะผมสิ่งเราต้องใช้ก็คือ เรื่องของการดู map นะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นช่องสี่เหลี่ยมให้นะครับวิธีการดู map นะครับบางด่านนะผมเราจะสังเกตได้จากมุมขวาล่างนะผมมันจะเขียนเป็นตัวเลขบอกนะผมว่าในหนึ่งช่องเนี่ยมีขนาดกี่เมตรนะครับผมสำหรับในตัวอย่างนี้ก็คือห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับนั่นหมายความว่าทุกๆหนึ่งช่องในแผนที่นะผมมีระยะห่างอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับต่อหนึ่งช่อง ตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราคือจุดสีน้ำเงินแล้วเราจะยิงศัตรูในจุดสีแดงนะผม การคำนวณคร่าวๆของเราก็คือให้เรานับช่องที่เราอยู่ไปถึงช่องของรถถังศัตรูครับผมแล้วก็เอาห้าร้อยห้าสิบมาบวกกับ จำนวนช่องที่เราได้นับนะครับผม สำหรับในตัวอย่างนี้ก็คือหกช่องนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นหมายความว่าเราจะเอาห้าร้อยห้าสิบคูณหกนะผมจะได้จำนวนอยู่ที่ สามพันสามร้อย เมตรนะผมหรือก็คือ สามจุดสาม กิโลเมตรนั่นเองนะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะยิงโดนเป้าหมายโดยใช้ค่าอ้างอิงที่เราคำนวณได้เมื่อกี้นะผมเพราะว่ามันเป็นเพียงการหาระยะคร่าวๆเท่านั้นนะผมเมื่อเรายิงไปแล้วนะครับเราก็จะต้องปรับระยะความใกล้หรือความไกลอีกทีนึงนะผมตามวิถีกระสุนที่ตกนะครับผมโอเคเมื่อเรารู้สองอย่างนี้แล้วนะผม ถัดไปนะผมเราก็ต้องทำงานคู่กับ scout drone นะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ scout drone จะอยู่ในพวกรถถังเบานะครับผม โอเคเมื่อเราปล่อยไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็พาโดรนเนี่ยขึ้นไปให้สูงๆนะครับผมแต่อย่าสูงเกินไปนะเพราะบางทีเราอาจจะโดนยิงตกจากพวกอาวุธต่อต้านอากาศยานได้นะครับถ้าแบบเจอคนยิงเป็นๆนะ แล้วมันใส่ลูกแตะอากาศมาจะเล่นยากนิดนึงนะครับทำให้ตานั้นเนี่ยเราเล่นยาก ต่อไปนะผม เราก็ต้องทำการหาศัตรูนะครับเมื่อเราทำการกำหนดรถถังเราจะยิงได้แล้วเนี่ยเราก็ทำการมาร์กเหลืองนะครับผม แต่ผมแนะนำนะครับวิธีการยิงรถถังเนี่ยถ้าเป็นพวกสองกิโลขึ้นไปผมแนะนำให้ยิงพวกรถถังเบาดีกว่านะครับผมรถถังเบาหรือพวก เอส พี เอ เอ นะครับจะยิงง่ายที่สุดแล้วนะครับ ตอนยิงโดนแล้วเรารู้สึกจะฟินน่าดูนะผมไม่จำเป็นต้องแบบพวก main battle tank แบบนี้นะครับผมเพราะมันยิงยากนะครับว่าเราต้องแบบเล็งหัวมันจริงๆนะครับ มันถึงจะแบบตายให้เรานะ โอเคส่วนต่อไปนะผมเราก็ต้องทำการเมื่อเราทำการ mark เป้าหมายไปแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการตั้งเป้านะครับผมส่วนที่ตั้งเป้าเนี่ยผมก็ คลิปเดิมนะผมคลิปเดียวกันเลยผมได้ทำการทำคลิปสอนไปแล้วนะผม สำหรับคลิปตัวอย่างนี้นะครับผมผมจะลองยิงเจ้า คันนี้ละกันนะครับที่เป็นรถสอยนะครับสมมุติว่า จากตรงนี้เนี่ยมา ถ้าผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำการ mark นะครับผมจึ๊ก แล้วก็มันจะไปโชว์ในแผนที่นะผมคุณจะเห็นว่าเนี่ยเราก็นับได้เลยว่ากี่ช่องนะผมจากตัวเรานะครับผม เดี๋ยวจะ mark ให้อีกทีนึง จึ๊ก โอเคเรามาดูกันนะผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมสองร้อยห้าสิบคูณห้าได้เท่าไหร่ครับผม หนึ่งพันสองร้อยไงล่ะ เนี่ยผมผมก็เลยตั้งไว้แล้วนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะแล้วเราลองยิงดูนะครับ แต่เนี่ยศัตรูมันเคลื่อนที่นะผมแต่ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่ามันจะตกใกล้เคียงขนาดไหนนะครับ ตรงนี้นะผม แล้วก็ลองยิงกันไปเลยป้าบ หนึ่งดอก กระสุนจะตกในจอเรานะผมไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเราคำนวณถูกต้องนะผมกระสุนจะตกใกล้ๆกับจุดที่เรา mark นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการปรับละ จะต้องเพิ่มหรือลดระยะยังไงนะผมก็ลองตั้งกันดูนะครับแต่ส่วนใหญ่จะมีแค่ขึ้นกับลงนะครับแนวเดียวก็พอนะไม่ต้องไปซ้ายขวาหรอกเล่นยากสำหรับวิธีตั้งค่า mark เลยนะผมทำตามผมได้เลยนะครับผม กดที่ อี เอส ซี ครับผมมาที่ Control แล้วก็ Common นะผมแล้วก็พิมพ์คำว่า เอส อี ที แล้วก็มาที่ตัวแรกเลยครับผม Set Target from Squad นะครับทีนี้คุณก็ตั้งค่าปุ่มที่คุณต้องการได้เลยนะผมส่วนกับผมจะตั้งเป็นตัว O นะครับจริงๆไปตั้งเป็นปุ่มอื่นก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราถนัดเลยโอเค ผมก็ได้สอนเรื่องต่างๆเสร็จหมดแล้วนะผมทีนี้ก็ไปดูคลิปกันนะครับส่วนผลลัพธ์จะเป็นไงนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าไง ต้องโดนแล้วไหมอ่ะ อีกนิดเดียว โบ๊ะก็ให้ตายไปดิ เพิ่มอีกหน่อย ไป เช็ค โดนแน่ดอกเนี้ย เลย ตามมานิดเดียว ไป เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง ไปละรักษาตัวก่อนโดนยิงว่ะ ไป ดูดิตกตรงไหน โอเคมันเลยไปนู่นเลย ฉะนั้นก็ตามลงมา ก็หยอดลงไป ตาย ตายเลย ดอกเดียวครับผม เป็น เอ็ม หกสิบ ซะด้วย ไม่คิดว่ามันจะยิงเข้าอีกแล้ว ไอ้ บี เอ็ม พี สาม แล้วมันเป็น โอ พี สุดๆไปเลยว่ะ ป้าบเขาให้ เช็คก่อนตกตรงไหน แตกหนึ่ง กลางกระบาลพอดีเลย อันนี้ต้องชนซากรถแน่นอน เราทำอะไรมันไม่ได้จริงๆ มันแข็งเกินไป แต่ก็ขออีกสักดอกดิ ไป เผื่อฟุกตกลงลงหัว ขึ้นนิดนึง ไป อยู่ดีมันลงตรงไหน โดนหัวนะ แต่ว่ามันไม่เข้าข้างใน <laughs> แล้วเราตายด้วยดิประเด็นอะไอเราก็ไม่คิดว่ามันจะฆ่าได้เว้ย เพราะมันเป็นแบบเมนแล้วไง เอ้ย อะ อะไรอะ อะไรแถวนี้วะ เห็น แน่นี่ไง ไป ตายก่อนเลยมึงอะอยู่นิ่งๆอะ ไม่ไม่โดนปะ เออ ต้องงั้นสิวะ ลุ้นแทบตาย ไปต่อครับ ตั้งเป้าใหม่ สองพัน ดูซูดิ ซูอยู่นี่ โอเคเห็น เปลี่ยน เออโดนไปดิ เออ จะมาอ้อมยิงกูเลย รอไปก่อนนะ แล้วก็มีไอ้ฟ็อกอีกคันนึง เฮ้ย โอเค ไม่น่ารอด นี่ไงล่ะ เล่นยิงไกล เฮ้ย เชี่ยรอดว่ะ ก็อีกเราก็เก๋าเหมือนกันนี่ว่า ไปละ มันรู้ว่าเราอยู่นี่ไง ปึ๊ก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 โอ้โปเป็นสิบลูก โอ้ ตายดีกว่าอย่างเงี้ย แตกทำไมจะโปรยขนาดนี้นะ แล้วก็จบเกมด้วยดิ <laughs> สวย นิด ไป แตกแน่ น่าเศร้าแบบนี้ ว่าไง สวยๆเลยหัวไปวะ สวยๆดิสวยๆ นั่น ยัดไปอีกลูก ว่าไง โดนหนึ่ง อีกลูกหนึ่งไม่โดน อ้าวมาร์กดิเออ ยัดไปสองลูกเลยครับ ว่าไง โดนหนึ่ง ตัวอีกหนึ่ง น่าจะต้องสูงกว่าเป้านิดนึง ไป แล้วก็อีกลูกหนึ่งครับผมสูงไปนิดนึง ไป โดน ตาย ตายผมหนึ่งตัว โชคดีที่ยิงโดน อืมไกลไป เออมันเคลื่อนที่แล้ว โอเคมีเบียร์โดนแล้วอย่างเงี้ย เอ้ย แกขยับทำไมอ่ะ หยอดไปหนึ่ง หยอดไปอีกหนึ่ง โดนไหม โดนครับผมเต็มเต็ม ตายไป ซ้ำอีกหนึ่งดอก <laughs> มันมาก พันเจ็ดห้าสิบ คิดว่าไง โอเคพันเจ็ดนี่แหละ จึ๊ก ต้องโดนละจริง มับเข้าให้หนึ่งดอกร้อนแรงเลย เอาไปอีกลูกนึง ขอสวยๆลูกนี้ ตัวแตก อาไม่โดน ขึ้นไปอีกนิด ชีวิตจิตแจ่มใส มาบ แตก มาร์ค ตั้งไว้ที่พันเจ็ด ยิงออกไป รอดู โอเคพันเจ็ดโดนนะแต่แต่ถ้ามันหยุดนะ อ้าวตรงนี้มีตัวพันเจ็ดจุดเดิมเลย เอาไป ถ้างั้นก็รอตายที่เดิมได้เลย มับก็ให้โดนครับผมหนึ่งดอก ซ้ำไปหนึ่งดอก ว่าไง มับแตก ตัวแตกไปอยู่บ้านก็ตายได้นะ ตรงนี้ยิงไม่ได้นะคันนี้แต่ต้องคือว่าต้องยิงหัวอย่างเดียวอ่ะถึงจะฆ่าได้ มาคันนี้กันดีกว่า ไป นิ่งๆอย่างนี้แหละชอบเลย ขอให้โดนเถอะแจ๋วเรียบร้อยเพื่อนได้ฆ่าไปครับคันนี้ เราลงกลางกระบาลก็จริงแต่เราไม่ได้ฆ่าครับผมโดนพิซซ่าตายไป จะมี เอ็ม หกสิบ คันนี้ครับผมเดี๋ยวเราลองยิงดูเผื่อฟุกโดนหัว ไป เช็ค เอาตายเลย <laughs> ไอเราก็ไม่ได้ว่ามันจะตาย มันมี อี อาร์ เอ ด้วยครับผมมันกันได้ครับแต่บังเอิญว่ามันตายไปเลย แจ๋วเลยอย่างนี้ก็โอเคดี เกมนี้เปิดได้สวยครับผม เล่นที่เดิมเปล่า เอ้ยนั่นแหละ โดนครับมับเข้าให้ ประวัติซ้ำรอยแน่นอน ว่ามันข้ามหัวว่ะ อืมต่ำมาหน่อย ดู โดนโดนโดน แล้วนี้ก็ยิงซ้ำเข้าไปครับผมสองลูกเลย อ๋อตายซะก่อนครับผม เอ็ม สี่สิบแปด น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผมเพราะว่าจบเกมพอดี สำหรับคันนี้นะครับที่ขี่เข้ามาถึงธงนี้ก็จบเกมพอดี ไป แล้วเจอกันครับ